ฝรั่งเปิดโปง ค่าครองชีพจริงในไทยถูกแค่ไหน เคยได้ยินไหมว่าอยู่ไทยแค่หมื่นบาทก็สบายแล้ว แต่ฝรั่งคนนี้ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ทั้งในไทยและอเมริกากลับบอกว่า ไทยถูกจริงถ้าคุณไม่มีเงิน ยูทูบเบอร์จากช่องแรมเซ่ทราเวลเขาจะมาเล่าความจริงในมุมมองฝรั่งที่มาอยู่ในไทย เกี่ยวกับค่าที่อยู่อาศัย อาหาร รถยนต์ สุขภาพ และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพในไทย แล้วคุณล่ะยังคิดว่าไทยถูกจริงไหม ประเทศไทยมักถูกพูดถึงในฐานะดินแดนที่ค่าครองชีพถูกจนน่าตกใจ หลายคนที่ย้ายมาที่นี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เงินไม่กี่หมื่นบาท ก็อยู่สบาย แต่คำถามที่แท้จริงคือ ค่าครองชีพที่ถูกนี้เป็นจริงสำหรับทุกกอคน หรือแค่สำหรับคนที่ไม่มีเงินมากมายนัก ลองนึกภาพว่าคุณมีชีวิตที่สบายในประเทศไทย เช่าห้องในราคาถูก กินข้าวจานละ ห้าสิบ บาท เดินทางด้วยแท็กซี่ราคาประหยัด แต่ถ้าคุณต้องการอยู่ในคอนโดหรูระดับเดียวกับที่อเมริกาล่ะ ถ้าคุณอยากกินอาหารอิตาเลียน หรือจิบไวน์ดีๆ ล่ะ ถ้าคุณต้องการมีรถขับที่ไทยล่ะ ถ้าคุณเริ่มแก่ตัวลง และต้องใช้บริการทางการแพทย์มากขึ้นล่ะ คุณยังคิดว่าประเทศไทยถูกอยู่ไหม ค่าเช่าบ้านในไทยถูกจริงหรือ หลายคนบอกว่าที่ไทยค่าเช่าถูกกว่าตะวันตก แต่ต้องเข้าใจว่าราคาถูกนี้มาพร้อมกับอะไร ห้องเช่า สองร้อย ดอลลาร์ ประมาณ เจ็ดพัน บาท ขนาดเล็กประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เทียบเท่าตะวันตก คอนโดหรู หนึ่งพัน ดอลลาร์ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ในย่านกลางเมือง ราคานี้ไม่ได้ถูกเมื่อเทียบกับค่าครองชีพ บ้านเดี่ยว สองพัน ดอลลาร์ ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท และได้บ้านที่ใหญ่กว่า แต่ต้องแลกกับปัญหาการซ่อมบำรุงที่อาจจะมาเยือนทุกวัน ข้อเท็จจริง ค่าเช่าไทยอาจจะถูกในระดับพื้นฐาน แต่หากคุณต้องการคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงกับตะวันตก ราคาก็ไม่ได้ถูกอย่างที่คิด อาหารไทยถูก แต่ถ้าคุณไม่ได้กินแค่สตรีทฟู้ดล่ะ สตรีทฟู้ด เช่นกะเพราไก่ไข่ดาว ราคาเพียง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณอยากกินอาหารญี่ปุ่นดีๆ ค่าอาหารจะพุ่งขึ้นเป็น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อมื้อ ไวน์ขวดหนึ่งในไทย ราคา สองถึงสาม เท่าของอเมริกา ข้อเท็จจริง อาหารไทยราคาถูกจริง แต่ถ้าคุณไม่ได้กินแค่สตรีทฟู้ดทุกวัน คุณจะพบว่าอาหารไทยไม่ได้ถูกขนาดนั้น ค่าใช้จ่ายเรื่องรถยนต์ เอ๊ะอะไรคุ้มค่ากว่ากัน ในไทย รถนำเข้ามีภาษีนำเข้าสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้รถปอร์เช่ที่อเมริการาคา หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท จะกลายเป็น สองแสน ดอลลาร์ ประมาณ เจ็ด ล้านบาทในไทย ค่าน้ำมันแพงกว่ามาตรฐานโลก เพราะมีภาษีสูง ค่าซ่อมบำรุงในไทยแพงกว่าปกติ เพราะอะไหล่ต้องนำเข้า ข้อเท็จจริง ถ้าคุณไม่ได้ใช้ขนส่งสาธารณะ และต้องการมีรถขับในไทย ค่าใช้จ่ายอาจจะแพงกว่าที่อเมริกาเสียอีก ค่าใช้จ่ายทางการแพทย์เอถูกกว่าจริงไหม ค่ารักษาพยาบาลพื้นฐานถูกจริง แต่ถ้าคุณอายุเกิน ห้าสิบ ปี และต้องการประกันสุขภาพดีๆ ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มสูงขึ้น โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำในไทย ค่าใช้จ่ายบางอย่างไม่ต่างจากอเมริกา ข้อเท็จจริง การรักษาพยาบาลที่ไทยถูกกว่าจริง ถ้าคุณยังอายุน้อยและสุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าคุณต้องการบริการพรีเมียม ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ถูกเสมอไป ไทยถูกจริง หรือถูกแค่สำหรับคนไม่มีเงินมากนัก หากคุณมีไลฟ์สไตล์แบบ อยู่แบบประหยัดไทยเป็นที่ที่ถูกมาก แต่ถ้าคุณต้องการคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงกับตะวันตก ไทยก็อาจไม่ได้ถูกขนาดนั้น ประเทศไทยอาจถูกสำหรับคนที่ไม่มีเงินมากเท่าไหร่นัก แต่สำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตแบบมีไลฟ์สไตล์ขึ้นมา ค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจไม่ได้ถูกเลย แล้วคุณล่ะคิดว่าประเทศไทยถูกจริงหรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างเลย ขอบคุณที่ติดตาม StackZ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.